จะคิดจะพูดอะไรมันก็ไม่เหมือนที่บ้านตัวตนเราเยอะเนาะของฉันของฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ของส่วนกลางนะ <laughs> ไม่ให้ได้ยังไงของส่วนกลางอะไรเงี้ยไม่มีของเราสักอย่าง <laughs> แต่มันคือแต่เรารับผิดชอบไงก็ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของเราอะไรเงี้ยมันก็มีมุมนี้แหละที่เรียกว่า มันทำให้เราผาสุกในการอยู่ในระบบสาธารณโภคี
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรม
เอาประโยชน์ให้ได้ทุกเรื่อง Everything happen for the best. Everything ทุกสิ่งทุกอย่าง happen for the best ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดีหมด